ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนให้มีวิทยฐานะชำนาญการ ผู้ขอรับเข้าการประเมิน นายตุลธร ศิริลือสาย ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนดงพองพิทยาคม อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 32 เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา เอกเดี่ยวเคมี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนดงพองพิทยาคม อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 32 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนดงพองพิทยาคม อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 32 ภาระงานที่ได้รับมอบหมายมีดังต่อไปนี้ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอนรายวิชาเคมีและวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ครูเวรประจำวันศุกร์ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ งานทะเบียนและวัดผลการศึกษา งานประกันคุณภาพภายใน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ ด้านที่ 1 การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการ และสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน ให้ความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่ผู้ร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาของการประกอบอาชีพข้าราชการที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน โดยปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน และร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงวิชาชีพของข้าพเจ้าในเชิงบวกอยู่เสมอ พยายามร่วมมือและร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ จนสำเร็จและเป็นตัวอย่างได้ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ประพฤติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มที่ เป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาขาที่รับผิดชอบในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาหาความรู้โดยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งจากการศึกษาต่อระดับปริญญาโท การเข้าร่วม ประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ รวมทั้งการให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาเคมี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คะแนนเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนปัจจุบันเพิ่มขึ้น 7.15 คิดเป็นร้อยละ 4.30 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่น ๆ ผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ 100 สามารถส่งนักเรียนในที่ปรึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และอาชีวศึกษา คิดเป็นร้อยละ 100 และจากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลครูผู้สอนที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตน ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูดีเด่นประจำปีการศึกษา 2562 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 32 รางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 4 รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ครูผู้รับผิดชอบโครงการ ยุวชนประกันภัย รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 68 การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 68 การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ หรือ AMAT ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลสุดยอดครูผู้สอนที่พัฒนาสื่อการสอนโดยใช้ Google Application จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 32 และท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ และคณะครู นักเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนข้าพเจ้ามาตลอด ขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอให้มีวิทยาฐานะชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีครับ